โอ้คือยุคนั้นเนี่ยก็ต้องถือว่าเนี่ยแหละพี่พี่พี่แอนมรกตพี่ขวัญภิรมย์ หลินเนี่ยนะ
ค่ะ
มาถึงพศนี้พี่ขวัญภิรมย์ หลินห้าสิบแปดปีแล้วนะฮะ
ฮะ อันนี้สมัยอันนี้รูปก่อนรูปก่อน
นี่อดีตนะ อ
นะคะ
ืม
ก็ตอนนี้ห้าสิบแปดปีเราอ่ะไม่ได้เจอหน้าค่าตามานานมากเพราะเจ้าตัวไม่รับงานละครแล้วนะคะแต่ แต่ค่ะคุณผู้ชมล่าสุดมาเจอเรื่องราวของคดีความค่ะ
นี่เมื่อเช้าฮะพี่ขวัญภิรมย์ หลินพร้อมอี้แทนคุณประธานชมรมสันติประชาธรรมไปศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางถนนพหลโยธินเขตจตุจักรไปแจ้งความดำเนินคดีกับบริษัทการตลาดออนไลน์แห่งหนึ่ง พี่ขวัญภิรมย์ หลินเล่าบอกว่าปัจจุบันเนี่ยพี่ก็ไม่ได้รับงานแสดงอะไรแล้วแหละ
ค่ะ
ก็มีเงินทุนอยู่จำนวนหนึ่งเอามาลงทุนทำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเป็นแบรนด์ของตัวเองตอนนี้เลิกผลิตไปแล้ว
อืม ค่ะ
ตอนนั้นก็เห็นรายการโทรทัศน์ช่องหนึ่ง
อืม
เชิญแขกรับเชิญเป็นเจ้าของบริษัทการตลาดออนไลน์แห่งหนึ่งมาออกรายการ
ค่ะ
หมายเขาคุยถึงความสำเร็จว่าเนี่ยโอ้โหสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวจนประสบความสำเร็จบ้านช่องห้องหอใหญ่โตมีรถหรูครับ
โอ้อ๋อตาม pattern
เออมันต้องดูดี
ตาม pattern นะคะตอนนั้นเนี่ยตนก็มีเงินอยู่ประมาณล้านบาท
อืม เออ
ก็เลยเชื่อว่าบริษัทการตลาดออนไลน์เจ้านี้เนี่ยนะคะจะทำยอดการตลาดให้กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของตนได้จึงติดต่อไปหาให้ช่วยทำการตลาดให้กับสินค้าของตนพอทำสัญญาจ้างจ่ายเงินไปหนึ่งล้านบาทเท่านั้นแหละบริษัทการตลาดออนไลน์เจ้านี้ก็รับปากว่าจะทำงานให้เอ่อยี่สิบอย่างเลยนะ
อืม อืม
สุดท้ายทำได้แค่เพียงลงเพจ Facebook add ไลน์นะคะ ไลน์ add เข้าไปนะคะว่าใครจะซื้อมาก็อ่ะ add ไลน์กันตรงนี้เขียน content ลงเพจ สามสี่ อย่างเท่านั้นเองที่เหลือที่สัญญาว่าจะทำให้ก็ไม่ทำให้หลังจากนั้นก็เลิกติดต่อกันไปค่ะ
โอ้ อืม ก็เลยเคยเข้าไปพูดคุยที่บริษัทเนี้ยที่ทำการตลาดออนไลน์เจ้านี้แล้ว
ค่ะ
ก็ยังไม่เห็นจะแสดงความรับผิดชอบใดๆ
อืม
แถมบริษัทเนี้ยอ้างว่ามีค่าปรึกษาครั้งละ ห้าหมื่น บาทอ๋อคือถ้าจะเดินเข้าไปคุยเนี่ยครั้งละ
อืม
ห้าหมื่น บาท
โอ
เอาอย่างนี้แล้วกันถ้าคิดเป็นชั่วโมงชั่วโมงละพัน
้
คล้ายๆกับทนายไง
เออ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 
เออคล้ายๆกับทนายคือทนายความเนี่ยนะเวลาสมมติตกลงดีลรับทำคดีกันเนี่ย
ค่ะ
บ้านต้องเช่าข้าวต้องซื้อปรึกษาหารือต้องเสียตังค์
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเพลงไปเลยกันได้ถ้าจะมาขนาดนี้
ไม่อันนั้นอันนั้นเพลงเขาจะเปลี่ยนเป็นบ้านก็ไม่ต้องเช่าข้าวก็ไม่ต้องซื้อปรึกษาหารือไม่ต้องเสียสตังค์เขาเอามาล้อเลียนไงไงว่า
อืมอืมอืม อืม
อาชีพที่รับคำปรึกษา consultant ทั้งหลายเนี่ย
consultant
เออเวลาเดินเข้าไปคุยอย่างพี่ธนงทนายเนี่ย
ค่ะ
แหมไม่รู้แทบจะกดมิเตอร์เลยหรือเปล่า
แน่แต่นี่ก็เป็นเกี่ยวกับการตลาดนะคะก็เลยครั้งละห้าครั้งละห้าหมื่น
เอออะไรแบบนี้เป็นต้น อ่าเขาบอกว่าชั่วโมงละพันนะ เออ
นะคะทีนี้เงินที่จ่ายให้กับเขาเนี่ยจำนวนหนึ่งล้านบาทเนี่ยเลยรู้สึกมันไม่คุ้มค่า
ครับ
จึงตัดสินใจ ทวงคืนความเป็นธรรมให้กับตนเองเพราะกว่าเราที่จะหามาได้นะมันแสนยากเย็นนะแต่เมื่อถึงเวลาที่เขาเอามาจากเราไปเนี่ยอุ้ยทำไมมันง่ายขนาดนี้
อืม เออ
อีกอย่างอยากจะบอกให้สื่อมวลชนเนี่ยช่วยกระจายข่าวนี้เพื่อเป็นข้อมูลเตือนภัยให้กับประชาชนที่มองหาบริษัททำการตลาดออนไลน์ต่อไปค่ะ
อ้าวนานๆเจอกันทีเป็นเรื่องซะเลยฟังเสียงพี่ขวัญภิรมย์ หลินครับ
ให้บริษัทช่วยทำการตลาดให้ เพราะว่าขวัญน่ะไปเห็นเขาในรายการใหญ่รายการหนึ่งทางทีวี เสร็จแล้วทีนี้ขวัญก็เลยมั่นใจทั้งทางรายการด้วย แล้วก็เห็นเขามาโปรโมทว่าเขาสร้างตัวด้วยเงินล้าน แล้วก็จนเขามีทั้งบ้านใหญ่โตแล้วมีรถหรูขับ หนูก็เลยนึกว่า โอเค หนูมีเงินล้านอยู่ หนูไปจ้างให้เขาทำการตลาดให้อ่ะ เขาน่าจะ ทำยอดให้เราได้ ขายสินค้าให้ขวัญได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จปรากฏว่าพอขวัญ ทำสัญญาจ้างเขาจ่ายเงินไปแล้วล้านกว่าบาท ปรากฏว่า เขาบอกเขาจะทำให้ขวัญประมาณ ยี่สิบ กว่าอย่าง ยี่สิบ กว่าข้อ แต่จริงๆ สิ่งที่ขวัญได้ก็คือได้แค่ เพจ Facebook กับ ไลน์ แอดมา แล้วก็ เขียนคอนเทนต์ลงเพจ Facebook ก็ทำแค่ สามสี่ อย่างเองอะค่ะ อีกสิบกว่าอย่างเขาไม่ได้ทำให้ขวัญ ถ้าใครโดนกระทำเหมือนขวัญนะคะ ให้ออกมาช่วยกันเรียกร้องค่ะ
โอ
อืม้ ข่าวด่วนมาอีกแล้ว
ก็ คืออันนี้ด่วนเป็นมุมดีนะก่อนหน้านี้รายงานไปหลายละลอกเพื่อนๆจัดคอนเสิร์ตช่วยพี่มัมลาโคนิก
<laughs> ค่ะ
ไปดูภาพแรกหลังออกจาก